ย่างมะพร้าวเลย
สวัสดีครับ มาดูนะครับสำหรับการเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ในส่วนของ
เป็นไงนั่นนี่
เครื่องนะครับ iphone 13 นะครับ เครื่องนี้นะฮะเป็น iphone 13 นะครับ
ก็บอก 5G 5G ก็หมด
โอเคนะครับ ก่อนอื่นอันนี้เครื่องผมแกะไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนการแกะจอเดี๋ยวเราไปดูกันเองนะฮะเดี๋ยวอันนี้ก็เอาเป็นวิธีการ เปลี่ยนบอร์ดเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดทางที่ร้านนะครับ เป็นบอร์ดที่ร้านสั่งเข้ามานะครับนำเข้ามานะครับ เป็นบอร์ดแบบนี้นะฮะiPhone 13 นะครับ เครื่องนั้นติด iCloud นะครับ ลูกค้าลืม iCloud นะครับ เป็นเครื่องของลูกค้าเองแล้วลืม iCloud นะครับ ก็ปลดไม่ได้นะครับ อย่างตอนนี้ยังปลดผ่านตัวทาง เลข IMEI ส่งปลดยังไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นนะครับ ก็ต้องทำหลักการนี้แหละนะครับ ในการเปลี่ยนบอร์ดใช้งานไปก่อนนะครับ ลูกค้าต้องการใช้เครื่องด่วนนะครับ น็อตนะครับขันทั้งหมดด้านบนนะครับ ด้านบนอาจจะ ภาพมองไม่ชัดนิดหนึ่งเพราะว่าบังจอเนาะ นี่นะบอก ไปพ่วงกันน็อต3แสน
อันนี้แหละมีอยู่ตามได้ลองทำดู ลองทำให้ชัวร์นะ เก็บไว้6กับ5ถ้า5ก็ A7 5 4G ก็ A7 มันบอก5 5G ยาวเลยยาวต่อบอร์ดนี่ ทีเดียวเลยแต่มันเส้นเดียวถ้า 5G อันนี้ 4G อย่างนี้
โอเคนะครับ ก็ยกจอนะครับยกจอปั๊บ มาดูกันนะครับ ขั้นตอนการแกะนะครับ แบตเตอรี่นะครับ มีซ็อกเก็ตนะครับ ในส่วนตรงนี้ ปั๊บ
ไม่ใช่
โอเคพวกซ็อกเก็ตนะครับพวกซ็อกเก็ตบนเนี่ยซ็อกเก็ตจะเยอะนิดนึงตัว 13 นะฮะ ด้านบน
มันไม่ได้
เขาเปลี่ยนจอไม่มี ราคา ส่งเครื่องไปที่ศูนย์แล้วก็นั่งรอ
เออ
เขาเอาเครื่องมาให้ผมที่บ้าน
ยาวมาทีเดียวอันนี้แค่ 4G นี่ต่อ
เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าผมก็มาหาที่บ้าน ที่ตั้งเราอยู่ที่บ้านที่บ้านเราก็เหมือนร้าน
นั่นทีเดียวตกก็
เวลาเราเอามาเสร็จก็รับเครื่องมา
เอาตัวอย่างให้ทาง ตามที่
ในการลงมันจะยากตรงนี้นิดนึงนะครับที่ว่า ลงบอร์ดไปนะครับ เวลาประกบนะครับจะลงยากนิดนึง
มันทำนี่กล้วยฝักคือการแจก รา
โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ
เมื่อวานหนู refresh การตั้งค่าครั้งหนึ่ง
ขั้นตอนนะครับ ก็จะมีสกรูอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จุดนี้ที่หนึ่งนะครับ
เครือข่ายหนูก็ล้างทิ้งเลย แต่หนูล้างไม่ได้แค่เครื่องแค่นั้น
13น็อตไม่เยอะนะครับน็อตไม่เยอะ
แต่ซิมก็ใช้ไม่ได้อยู่
โอเค แค่นี้นะฮะ
เนี่ยมันใส่
มีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ผ้าดำนะครับ จะมีผ้าดำปิดอยู่
เข้าก็เป็นล้าน
ตรงนี้เนี่ยที่หนึ่ง
แต่ปกติเวลาเข้าไปเล่น
ไม่เอาลูกค้ายังไม่เอา เรื่องเยอะ
โอเคนะครับ มีแค่นี้นะครับน็อต3ตัวยกออกเปลี่ยนง่ายนะครับ
รอ
ก็ทำการยกออกขึ้นตรงๆนะฮะระวังแผลนิดนึง
มันมีมาใหม่ยังมีมาเรื่อย
เราก็ไปใส่
โอเคนะครับ เรียบร้อยนะ จากนั้นเรานำบอร์ดนะครับ บอร์ดที่เรานะครับ เตรียมไว้นะฮะอันนี้คือบอร์ดที่ สั่งไปจากผมนะครับ ผมทำการ test ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ ไปแล้วใส่ได้เลยนะครับ
แล้วคนตอบกลุ่มตอนตอบ inbox ถ้าไม่ตอบเขาก็ไป
มันไม่ขนาดนั้นคือเนี่ยไอ้ก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็นั่งขับรถอยู่บางทีก็
แค่นี้ก็ไม่ทันแล้ว
จู่ๆอะไร300 300
หาเพิ่มหา
เดี๋ยวจะไป
แอดมินหาแอดมินไลน์
เดี๋ยวก็ต้องไปนวดอีกเดี๋ยวก็ไป
โดนไป450เองนะพี่โต
กลุ่ม ลูกค้าเยอะนะ
ตอนทักบอกอยู่ว่าพี่อัดวิดีโออยู่ให้มันโทรเครื่องนู้นเลยโทรเครื่องนู้นเลยพี่อัดวิดีโออยู่
ไม่ต้องมาไล่อะไรตรงแก้ ขับได้ก็พอ
ไม่เครื่องนู้นเอาเครื่องไอ้นั่นน่ะทักบอกเขาอีกทีนึง11อ่ะ
ผลิตเองด้วยแล้วก็นำเข้า
ยี่ปัว
อุปกรณ์เครื่องมือช่าง
บอแมนกดเข้าไปพิมพ์เข้าไปแล้วทักบอกเขา ว่าอัดวิดีโออยู่
เขาเองผลิตพวกคลิปรัดท่อพวกชั้นเหล็กชั้นวางของ ที่ส่งโฮมโปรโฮมเวิร์ก
โอ้
พวกคนรวยไม่อยาก
มันไม่อยากคบเราเราไม่อยากคบมัน
ผ้าดำนะครับ ตรงที่เราแกะออกมาเราใส่ลงไปไว้ที่เดิม
เครื่องนี้มันไม่เหมือนธรรมดา
ก็เดี๋ยวไปลบ
ผมไปทำปกติก็ไปทำ
หนูเคลียร์ทยอยลบไปตั้ง หลายพัน
นี่ซ็อกเก็ตครับ ใส่เข้าไปให้ไม่สนิทนะครับ เดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ อย่างอื่นพวกระบบอื่นไม่ทำงานนะครับ
จบ
อะไรวะแอปตี
ลงทุนเท่าไหร่
คลิป ออกทางโคตรเยอะ
หนูลบตลอดเลยเพราะว่าถ้าคุยกันไม่ได้
470,000
หนูลบหมด
พอเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะ
ถ้าหนูไม่ลบมาประมาณ10,000
ตัวล็อก แตก
นี่นะครับ
ตัว แตกแล้ว
น็อตไปใส่เครื่อง
ซิมก็ใช้ไม่ได้เลยขนาดโทรผ่าน Wi-Fi ยังไม่ได้เลย
ชาร์จเข้า
ให้โทรผ่าน Wi-Fi ก็ซิมก็ยังใช้งานไม่ได้ ขึ้นรูปกากบาท สงสัยต้องมาขอเบอร์
ที่บอกให้เท่าไหร่
ที่เราให้มา800สองเครื่อง
ตรงนี้นะครับ
พี่กี่ชุด
เอาจากบอร์ดเก่ามาด้วยนะครับ
มันจะได้ มีชุดมาไหม
มาแค่นั้น
มาแค่นั้นเลย
วันนั้นลูกไอ้พม่ามา
ได้
ซัมซุง
ไม่ขึ้นติดดับแล้วก็ไม่ขึ้นในนั้นเลย ชาร์จแล้วขึ้นเปอร์เซ็นต์
ทำตกมา
พี่ต้นได้แล้ว
ให้ลูกคัน
นี่เดี๋ยวเช็คเสียงอ๋อนี่เป็นยังไงมัน
ชาร์จเขาได้ของเรา
มันจะมีตัวชุดนี้มาด้วยนะครับก็ให้เรานะครับ
ขั้วแบต
แกะเอาเฉพาะด้านบนนะ
อย่าบอกว่าบอดตายทั้งคู่
ก็เลยเขาทำขั้วแบตใหม่ จังหวะพี่
200
200 บาทจ่ายพี่เลยนี่ลองชาร์จอะไรใช่ไหม
ลองแล้วครับ
ลองแล้ว
ไปลองกับน้องผู้หญิงก็ได้น้องผู้หญิง
ไป
ลองเสียบไปลองเสียบกับน้องผู้หญิง
ลองเสียบกับน้องผู้หญิงมาสั่น โอ้ยเงินขามาเสียบกับหนูเลยบอกก็จีโหดไล่เลยค่ะ
อันนี้เสียงมันของผมมันนั่นน่ะเสียง
แต่หนูลองให้แล้วแหละ
กิ่งมันบ่ดัง
เพราะตอนแรกมัน
ผมก็ซ่องไว้โอ้ยสเก็ต
จากนั้นก็นำจอนะครับ
ล่มประมาณ
หน้าไม่พอใจอ่ะ
มาใส่
เออแล้ว
หน้าแดง
โอเค
เป่าออกแล้วก็ซื้อใหม่เนี่ย
ๆแต่อันนี้เดี๋ยวมันวน
ยกข่าวงาม S8 เนี่ย
ว่า TikTok
น่ากินนะ
แต่ไม่
ไก่น้ำปลากับไก่
ไม่มีมันอยู่
ตัวสอง
ตอนแรกมันขึ้นอย่างนั้นแหละผมก็เลยเป็นเลยวะ
ขั้วแบบนี้
ก่อนที่จะประกบนะครับ ก็ เช็ครายละเอียดนิดนึงนะครับ
มันมีพวกเครื่องในใส่
เห็นไหมมองเห็น ก็กดวิดีโอใช่ไหม โอเค
คนซื้อแบกใส่กล่องมันเข้าถึง
เผลอๆตอนแรกอะแบตมันไม่มีหรือเปล่า
อ๋อสงสัยมันไม่ตรงที่มันมั้ง
โอนได้ใช่ไหมครับ
โอนได้ค่ะ
และที่สำคัญนะไม่ต้องมาแปะอย่างเดียวกด
ของนี่เหรอ
hard reset
นี่บอร์ด J7 คอเอาไปใส่นั่นพม่าทำตกน้ำมาเพื่อนทำตกน้ำมันก็เปลี่ยน
ขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ เช็คระบบชาร์จนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็เข้าไปทำการรีเซ็ตก่อนครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดาๆเอาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็
ไปชาร์จ
รีเซ็ตทีหนึ่งนะครับ
มันยังมามันไม่ถูกจุดนะระวังมัน
เหลืออะไรบ้างเนี่ยไม่ได้กล้องนะ
025390
ในกล้องนี่มีกล้อง
ไอ้รบกวนให้เขาใส่มาให้มันตรง
ให้มันตรง
ใช่ ได้ตรงไหนกากบาทอยู่ ใส่สัญญาณไม่มีมาอะไรไม่มีมาเลยนะน็อตใส่แค่ตรงนี้พอ ที่เหลือครอบแล้วก็ขันตามแบบอย่าไปขันมั่วมันจะทะลุจอ เดี๋ยวจอมันจะเสีย
เสียงรองเท้าผู้ใดวะ
คนที่อยู่ข้างบนนั่นแหละ
คุณโกงเจ้านั่นล่ะ
สอบถามเครื่องไฮโดรเจลอะค่ะ เครื่องติด
เครื่องตัดหรือว่าเครื่องติด
หันผิดระวังมันจอมันแตกนะ บอกเขาด้วย
ตานโทรตาน
เอออันนี้ซื้อไปตัด
ซิมเพิ่งเปิดเลยไม่ถึง3 วัน
เครื่องเครื่อง
มีสิก็บอกเพิ่งเปิด
ราคา 11,000ค่ะฟิล์มใสแพ็คละ 1,200ค่ะแล้วก็
ต้องติดเปิดเครื่องใหม่เลย
ทำหมดแล้วเฮีย
ด้าน 13,000
ทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ
ขึ้นค่ะ
เพราะเครื่องรุ่นใหม่มันไม่ต้องเซ็ตค่าอยู่แล้วแต่ว่า
11,000 ค่ะ
ขึ้นมันขึ้นหมด
ถ้าเป็นเครื่องจีนเนี่ยเออโอเค
ต้อง pre-order ค่ะประมาณ 20 วัน
แต่ว่ามันแค่ว่ามัน ช้า พี่เอกลองโทรเข้าเฟซพี่เอกดู มันไม่ใช่เล่นไม่ได้ค่ะมันเล่นได้แต่ว่า
มันจะมีบางยี่ห้อที่จะไม่
มันจะขึ้นออฟไลน์กลับมาออนไลน์ขึ้นออฟ
ไม่ล็อกไม่ล็อกเครดิตค่ะ
ก็คือถึงหนูจะไปซื้อซิมจากที่อื่นแต่ซื้อเครื่องจากที่หนูก็ตัดได้
ไลน์ กรุณารอรอรอค่ะ รออย่างเดียวโทรเฟซพี่เอกก็ได้
เครื่องมา
ทั้งเฟซทั้งไลน์
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้แต่ว่า
แต่ไลน์นั้นมันมีโทรเฟซเฟซชัดสุด
จะไม่มีหน้าจอตรงนั้นนะคะจะปิดไว้แล้วก็สั่งตัดผ่านมือถือ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอเคนะครับ
นี่คือโทรไม่ได้แล้วนะนี่คือขึ้นออฟไลน์
จากนั้นจะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับโอเค
พอมาปุ๊บถึงจะขึ้นพอพี่เอกลองโทรเฟซพี่เอก
จากนั้นก็ให้เราเลือกนะครับ ตั้งค่านะครับในส่วนของภาษาให้เรียบร้อยนะฮะเราใช้ภาษาอะไรก็
ตัวใหม่
พี่
เป็น
จะเป็นแบบ
ลองโทร
ภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับเป็น
นี้ค่ะ
United States นะครับ
พิมพ์ชื่อเฟซตัวเอง
Wi-Fi นะครับก็ได้ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบังนะฮะ
ใช่
การจอ
ค่ะ
ตัวข้างหลังการจอ
เดี๋ยวเราดูให้
เนี่ย แค่นี้ก็ยังไม่โหลดเลย
ส่งให้ลูกค้าไป จะเป็นตัวนี้ค่ะ
แล้วเอาซิมอื่นมาใส่แต่นั้นมันปิดดีแท็
โอเคนะครับ
มันให้ใช้เน็ตแต่ของดีแท็ก
ใส่ละ
เห็นไหมบนมันจะมามันก็มาถึงช้ามันรอพอมันโทรมันก็โทรไม่ได้ คุยพักนึงเสียงก็ไม่ได้ยินกำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ
ใช่ ใช่
ไม่ใส่จะรอด
หนูต้องเดี๋ยวทำมาให้หนูล้างเครื่องหนูไม่ล้างเลย
ขอบอีกขอบนึงยังมาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
หนูว่าล้างเครื่องก็ไม่หาย
อันนี้พวกนี้ห้ามใส่นะ
ต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อทำการ activate โอเคมาแล้วนะครับ
พิมพ์ได้แต่โทรไม่ได้
เซตนะฮะ ไป
โทรจะได้ยินแค่ประมาณ3 วิแล้วมันจะขึ้นกำลังเชื่อมต่อแล้วมันก็ตัดไป ทุกครั้งจนทุกวันนี้คุยไม่รู้เรื่องเลยความดังทุกวัน
บางทีน็อตต้องดูดีๆนะน็อตยาวสั้น
เป็นมั่งไม่เป็นมั่งไม่น่าปวดหัวไม่ติดซะเลยไม่ง่ายกว่านะ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่เป็นไร
มันครบง่ายกว่าที่ได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ยน่าปวดหัว
ขอบมันจะหนา
อีกซิมหนึ่งโดนปิดอีกซิมหนึ่งใช้ไม่ได้
โอเคนะครับ ก็รายละเอียดนะครับว่ามันมีการแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะแจ้งให้นะครับอย่างแรกเลย Face ID นะครับเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูที่ตรงนี้นะฮะ General แล้วก็ About นะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหม แบตเตอรี่แน่นอนนะครับ
ยิ่งดู Netflix ไม่ต้องพูดเลยรอ
Display ก็จอนะครับ Face ID Camera นะครับเห็นไหมฮะก็จะมีการแจ้งเตือนประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เนื่องจากเราเปลี่ยนบอร์ดนะครับเปลี่ยนบอร์ดก็จะไม่สามารถใช้พวกนี้ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างอื่นใช้ได้ก็ถือว่าใช้ก็โอเคแล้วนะครับโทรเข้าโทรออก ถ่ายรูปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปปรับในส่วนของโซนประเทศนิดนึง
วันนี้เน็ตค่อนข้าง
This time โอเค อันนี้เปลี่ยนเป็นไทยนิดนึงนะครับ
แล้วไลน์ไปไหนอะบล็อกกันทำไม
ลบทิ้งไปเลย สั่งจอยัง
ส่งละ
Bangkok
ไลน์ทำไม่ได้อะ
โอเค
เวลาใช้ไม่ได้ หนูปิดทิ้งหนูลบบัญชีทิ้ง
อ่ะโอเคนะครับ เรียบร้อยนะฮะการเช็คก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ
ของพี่มะนาว ไหน
เช็คคาเมล่านิดนึง Set up later
พอเข้าไป
อ่ะกล้องก็โอเคนะฮะกล้องหน้าก็โอเค
ทำไมต้อง ร่วมใจกันบล็อก
ปรับ
ไม่ได้บอก
ก็ถือว่าโอเคนะครับ ระดับหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ในการตั้งค่านะครับ สั่งบอร์ดใหม่ไปนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค